เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือภาพที่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง ความสูงถึงยอดอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ อันนี้ด้านหลัง เป็นสามเศียรค่ะ รอบทิศทาง สวยงาม สง่างาม ส่วนวิธีทำนะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะคะ แบ่งปันไว้เรียบร้อยแล้วทุกขั้นตอนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพมหาเศรษฐีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ